สวัสดีครับ วันนี้โพช่อง Rukby Variety นะครับ วันนี้ผมชวนเพื่อนนะครับ ไปทำการติดตั้งแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า A-mobile Banking นะครับ กรณีที่เราได้ทำการย้ายเครื่องโทรศัพท์ใหม่นะครับ หรือเปลี่ยนเครื่องโทรศัพท์ใหม่นั่นเองนะครับ เราจะต้องทำยังไงบ้างนะครับ ตามเข้าไปชมในคลิปได้เลยนะครับ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับ เพื่อให้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ขอบคุณครับที่รับชมคลิป สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้พวกช่อง Rukby Variety นะครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนนะครับ ไปทำการย้ายแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า A-mobile Banking นะครับ ซึ่งเป็น internet banking ของธนาคารธกสนะครับผม วิธีการในการย้ายนะครับ มันจะแยกออกเป็นอยู่ สอง วิธีนะครับ วิธีแรกนะครับ ที่เพื่อนๆจะต้องทราบก่อนนะครับ วิธีแรกก็คือว่าเราใช้ซิมเดิมนะครับ เพียงแต่ว่าเราซื้อโทรศัพท์มาใหม่ แล้วเราทำการย้ายโทรศัพท์นะครับ ซึ่งในการที่เราจะไปทำการติดตั้งนะครับ จะต้องนำเอาซิมโทรศัพท์หรือเบอร์เดิมนะครับ ย้ายไปที่เครื่องใหม่ด้วยนะครับ เพื่อทำการติดตั้ง ถ้างั้นจะติดตั้งไม่ได้นะครับ ข้อที่กรณีที่สองนะครับ กรณีนี้เป็นอีกกรณีหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นกรณีที่เราเปลี่ยนเบอร์ใหม่นะครับ ซื้อเครื่องใหม่ เปลี่ยนเบอร์ใหม่ และต้องการย้ายแอป A-mobile Banking เนี่ยไปอีกอีกเครื่องใหม่นะครับ ในกรณีนี้นะครับ ผมจะบอกว่าในกรณีเราจะไม่สามารถทำการย้ายได้เองนะครับ เราจะต้องไปทำการติดต่อธนาคารก่อนนะครับ กรณีที่ว่าเราเปลี่ยนเบอร์ใหม่เนี่ย ต้องไปทำการยกเลิกที่ธนาคารธกสนะครับ โดยธนาคารจะให้เรากรอกแบบฟอร์มยกเลิกนะครับ การใช้บริการ A-mobile Banking แล้วก็ให้เราสมัครใช้บริการ A-mobile Banking ใหม่ หลังจากนั้นนะครับ เจ้าที่ธนาคารนะครับ เขาก็จะทำการผูกเบอร์โทรใหม่นะครับ เข้ากับแอปพลิเคชัน A-mobile Banking อีกหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ และหลังจากนั้นนะครับ ผมก็แนะนำว่าในกรณีที่สองที่กรณีว่าเราเปลี่ยนเบอร์ใหม่เนี่ย ผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆเนี่ยให้ธนาคารเขาทำการติดตั้งให้เรียบร้อยเลยนะครับ ก็จะเครื่องก็จะพร้อมใช้งาน A-mobile Banking ได้เลยนะครับผม แต่วันนี้ผมจะพาเพื่อนไปย้ายเครื่องกรณีว่าเราใช้เบอร์เดิมนะครับ มีวิธีการยังไงนะครับ ตามเข้าไปชมในคลิปได้เลยนะครับ ครับผมอันนี้ก็เป็นโทรศัพท์เครื่องใหม่นะครับ สิ่งแรกที่เราต้องทำนะครับ ก็คือถ้าหากเป็น iOS แล้วก็ Android นะครับ เราก็ไปทำการดาวน์โหลดแอป A-mobile Banking มาก่อนนะครับ หลังจากดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เรากดเข้าไปเลยนะครับ เมื่อกดเข้าไปครับ ก็เจอหน้าจอประมาณอย่างนี้นะครับ ก็อันนี้ก็ผมก็กดอนุญาตไปนะครับ แล้วกดอนุญาตไปนะครับ มี pop-up ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นเรากดข้ามไปเลยนะครับ เมื่อกดข้ามไปก็กดถัดไปนะครับ เขาจะเป็น pop-up เกี่ยวกับเรื่อง การพูดเกี่ยวกับของธนาคารนะครับ ก็จะมีบริการต่างๆขึ้นมานะครับ pop-up นะ กดถัดไปเลยครับ เมื่อกดถัดไปนะครับ คราวนี้นะครับ เสมือนว่าเราได้ทำการสมัครใหม่นะครับ ตอนนี้เราก็ต้องใส่บัญชีที่สมัครใช้บริการนะครับ อันนี้เพื่อนๆก็จะต้องมีหมายเลขบัญชีนะครับ ก็เอาสมุดคู่ฝากมานะครับ แล้วก็กรอกบัตรหมายเลขประชาชนนะครับ ครับ หลังจากผมได้ทำการกรอก บัญชีที่ผมการเปิดกับธกสนะครับ แล้วก็บัตรประชาชนแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็เข้าสู่ระบบก็จะมีขึ้นมานะครับ ให้เรากดนะครับ เราก็กดเข้าไปเลยครับ เมื่อกดเข้าไปนะครับ อันนี้เราก็อันนี้แอป A-mobile ต้องการรู้ตำแหน่งของเรานะครับ แล้วก็อนุญาตครับก็แล้วแต่หรือไม่อนุญาตก็แล้วแต่นะครับ ได้หมดนะครับ พอเข้าตรงหน้าจอตรงนี้นะครับ ก็เราจะเข้าสู่ระบบได้แล้วนะครับ คราวนี้อันนี้ก็จะใส่รหัสผ่านที่เราได้ตั้งไว้นะครับ ตอนที่เราได้สมัครใช้ A-mobile Banking นะครับ ผมก็จะลองใส่รหัสดูว่าจะเป็นไง รอสักครู่นะครับ แล้วคราวนี้ระบบเขาจะส่ง S อ่า โอ ที พี เข้ามานะครับ ครับผม พอส่งรหัส โอ ที พี เรียบร้อยเราต้องทำการใส่รหัส โอ ที พี ตรงนี้นะครับ เพื่อเป็นการเปิดใช้งานนะครับ เมื่อเปิดใช้งานแล้วก็เรียบร้อยแล้วครับ ก็เป็นการย้ายเครื่องอ่าโดยการย้ายแอปพลิเคชัน A-mobile Banking เข้าโทรศัพท์เครื่องใหม่เสร็จสมบูรณ์นะครับผม
ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับกรณีว่าเราย้ายแอป A-mobile Banking นะครับของธนาคารธกสนะครับกรณีว่าเราเปลี่ยนเครื่องใหม่นะครับแต่ยังใช้เบอร์เดิมนะ เราก็สามารถทำตามวิธีของผมได้เลยนะครับ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับเพื่อให้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ครับขอบคุณครับที่รับชมคลิปสวัสดีครับ